ทุกคนเราควรจะเล่นน้ำกันดีไหม น้ำที่นี่มันน่าเล่นมากเลยนะ ฉันก็ลงไปคนเดียวเลยไปหนาวเว้ยมันหนาว เฮ้ยแต่เมืองไทยช่วงนี้มันร้อนไม่ใช่เหรอเออว่าแม่งเริ่มอ่ะนั่นก็กระโดดลงไปได้เว้ยเฮ้ยมันน่าจุ่ม ว้าวว้าว ว้าว วักวักวัก เฮ้ยเฮ้ย มันหายไปไหนแล้ว เออไม่นะมันหายไปไหนแล้ว ไม่นะเพื่อนยังอยู่ไหม ไม่มีเสียงแล้ว อ๋อฉันว่าน่าจะมีตัวร้ายร่างลงไปนะ จริงเหรอวะ ใช่แล้ว เราต้องเตรียมการใช่แล้ว เอาล่ะเตรียมการไว้ดิตัดไปตอนเตรียมการได้กัน ยาพอ เราเตรียมการเสร็จสักที วันนี้แน่ที่ตัวนั้นมันต้องตาย ฉันว่างั้นนะเพื่อน เฮ้ยจะยิงฉันทำไมอ่ะเพื่อนนั่นเอาผ้าแบนเดดมาเลย ผ้าแบนเดดมา ย่า พลังแห่งการอยู่เวลาพวกมันผ้าแบนเดดให้เพื่อน ไม่ผ่านวะ ไปอยู่ฝั่งนู้น สรุปห้ามเลื่อนไม่ได้เพื่อน แกมันผันไม่เป็น เอาเนี่ยไปก่อน ยาฟื้นฟู ตอนต้องไปกันนะ แล้วต้องลงเรือ นี่ แต่เราไม่มีอะไรจะทำไง เออว่ะ เราทำไง รอจนกว่ามันจะโผล่มาแล้วกันโอเค พวกเรานอนดีกว่ารุ่งเช้ามันน่าจะมาแล้ว เฮ้ยเสื้อผ้าเราหายไปไหนวะเออว่ะ เฮ้ย ฉันได้กลิ่นอะไรแปลกๆตรงนั้น วันพีซหนึ่งข้าคือลูฟี่ ดีไป วันพีซข้าคือลูฟี่ วันพีซ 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 นี่ที่ข้าคือลูฟี่ วันพีซ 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 เอาล่ะ เราก็ได้จบคลิปกันไปแล้ว เพราะอย่างนั้นอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วเรานั้น ผมนั้น แล้วทุกคนนั้นจะได้ดูคลิปของผม แล้วผมก็จะแอบมาดูคลิปผมด้วย และถ้ากดไลค์กับ Subscribe กดกระดิ่งไปด้วย ผมก็จะดีใจมากๆ แต่ไม่รู้ว่าช่องมันมีกระดิ่งหรือเปล่านะ แต่ช่างมันเถอะ แต่อันนี้ผมก็ดีใจมากที่กด Subscribe กดไลค์ โอเค บาย ขอไปก่อนแล้ว บายบาย ไอรอนแมน ว้า